ท่าลาดหาดทรายงามน้ำก่ำน้ำบางใส เรือยาวสะดุ้งใหญ่งามน้ำใจยิ่งใหญ่ลอยกระทง ตำบลท่าลาดเดิมชื่อว่าบ้านศกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครั้งดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เสด็จออกตรวจราชการที่อำเภอมุกดาหารทางชลมารคตามแม่น้ำโขง พอถึงลำน้ำก่ำจึงได้เสด็จขึ้นมาเรื่อยๆแวะเยี่ยมราษฎรที่บ้านศก ณ ศาลารับเจ้า สาเหตุที่เรียกชื่อนี้ว่าศาลารับเจ้าเพราะมีเจ้านายมาเยี่ยมบ่อยมาก ต่อมาเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านท่าลาด ซึ่งแปลว่าท่าต้อนรับเจ้านาย ต่อมาจึงได้เปลี่ยนเป็นชื่อท่าลาดมาจนถึงปัจจุบัน ตำบลท่าลาดเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำก่ำมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยหก ไร่ หรือประมาณ สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวอำเภอเรณูนคร สิบห้า กิโลเมตร ประกอบด้วย แปด หมู่บ้าน ประชากร สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา การเกษตร เลี้ยงสัตว์ มีภาษาย้อเป็นภาษาท้องถิ่น มีประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ได้แก่การเลี้ยงหอปู่ตา และประเพณีลอยกระทงที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนของทุกปี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าลาดตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านท่าลาด บนพื้นที่ราชพัสดุเนื้อที่สองไร่สามงาน มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ห้า คน ลูกจ้าง สี่ คน รวม เก้า คน สัดส่วนวิชาชีพต่อประชากรเพียงพอ ปัจจุบันมีนาย suriyarnk คนซื่อ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แปดสิบห้า คน สัดส่วน หนึ่งต่อสิบเอ็ด หลังคาเรือน มีภาคีเครือข่ายทีมสุขภาพตำบลท่าลาดประกอบด้วยผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน นำโดยท่านกำนันวงเดือนเรนู และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดนำโดยท่านนายกภานุพงษ์วงศ์จำปาร่วมกันขับเคลื่อนสุขภาพชุมชนภายใต้ยุทธศาสตร์สุขภาพดีวิถีตำบลท่าลาด สถานะเงินบำรุงณวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คงเหลือ สองแสนหกพันเก้าร้อยสิบแปด บาท มีรายจ่ายเดือนละ สี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาท ข้อมูลด้านสุขภาพพีระมิดประชากร มีประชากรกลุ่มวัยหลังเจริญพันธุ์สูงกว่าประชากรวัยเจริญพันธุ์ จึงส่งผลทำให้ประชากรมีอัตราการเพิ่มที่ช้า และเข้าสู่สังคมวัยผู้สูงอายุในอนาคตอันใกล้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอัตราการเกิดเพียง ศูนย์จุดห้าแปด ต่อพันประชากร มีอัตราการตาย หนึ่งจุดหนึ่งหก ต่อพันประชากร โรคที่เป็นสาเหตุการตายคือโรคหัวใจล้มเหลวจากการชราภาพ โรคที่เป็นสาเหตุการป่วย ผู้ป่วยนอกที่มารับบริการรพสตได้แก่ โรคระบบทางเดินหายใจส่วนบน โรคเบาหวาน ความดัน และโรคระบบกล้ามเนื้อ การจัดลำดับความสำคัญของปัญหาสาธารณสุขโดยการวิเคราะห์ปัญหาสุขภาพและมีการจัดเวทีประชาคมคืนข้อมูลสู่ชุมชนแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย นำประเด็นปัญหาสุขภาพมาจัดลำดับปัญหาความสำคัญได้ดังนี้ อันดับหนึ่ง โรคเรื้อรังเบาหวานความดันโลหิตสูง อันดับสองผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงอันดับสามสุขภาพจิตและจิตเวชอันดับสี่พยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีอันดับห้าโรคไข้เลือดออก จึงได้มีการทำแผนงานโครงการเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลท่าลาดดังนี้ หนึ่ง โครงการป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานความดัน สองหมื่น บาทโดยกิจกรรมรู้ก่อนเสี่ยงเลี่ยงก่อนป่วยช่วยดูแลสร้างกระแสสู่ชุมชน สอง โครงการป้องกันและควบคุมไข้เลือดออกโดยกระบวนการบ่ให้เกิดบ่ให้กัดร่วมกำจัดลูกน้ำยุงลายธงแดงแจ้งยุงลายนักรบยุงลายท่าลาดพิฆาตยุง
นักรบยุงลายตำบลท่าลาดพิฆาตยุง
สาม โครงการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ดูแลโดย ซี จี แปด คนทั้งแปดหมู่บ้าน สี่ โครงการด้านสาธารณสุขในชุมชนโดยอสมทุกหมู่บ้านหมู่บ้านละ หกพัน บาท ซึ่งจะดำเนินการในประเด็นโรคเบาหวานและโรคไข้เลือดออก ห้า โครงการแก้ไขปัญหาตามพระราชดำริหมู่บ้านละ สองหมื่น บาท ซึ่งจะดำเนินการในประเด็น To be number one เกลือเสริมไอโอดีนและมะเร็งเต้านม การพัฒนาสถานบริการสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขตามนโยบาย อี เอ็ม เอส ได้ดำเนินการปรับปรุงสถานบริการหลายด้านได้แก่ การต่อเติมหลังคาอาคาร การปูกระเบื้อง สร้างห้องน้ำเสมอภาค สร้างโรงจอดรถ มีสมาร์ททีวีเพื่องานประชาสัมพันธ์ การปริ้นสลากยาในรพสต การปรับปรุงห้องประชุม และการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม รับการตรวจประเมินจากทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมได้ผ่านเกณฑ์ The Must และจะพัฒนาสู่ The Best ต่อไป ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดผู้ตรวจกระทรวงสาธารณสุข ประเด็นที่หนึ่ง Health for Wealth กัญชาทางการแพทย์ ซึ่งมีผู้ป่วยระยะประคับประคองจำนวนสามรายได้รับการสั่งจ่ายยาน้ำมันกัญชาร้อยละร้อยมีการอบรมและสั่งจ่ายยาสมุนไพรสูตรกัญชาในรพสตสองขนานคือยาสุขสายญาติและยาแก้ลมแก้เส้น มีสวนสาธิตปลูกกัญชาเพื่อสุขภาพในรพสตและเป็นลูกข่ายกลุ่มปลูกสมุนไพรตำบลนาขาม ปลูกกัญชาขายใบส่งโรงพยาบาลเรณูนครเพื่อผลิตสมุนไพรสูตรกัญชา มีมูลค่ารวม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีชีวิตพอเพียง โดยกลุ่มปตท.และมหาวิทยาลัยนครพนม ประเด็นที่สอง ระบบบริการปฐมภูมิ อำเภอที่ผ่านเกณฑ์การประเมินการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพหรือพชอ ซึ่งพชตตำบลท่าลาดได้กำหนดประเด็นปัญหา สาม ประเด็นได้แก่ หนึ่ง การจัดการถังขยะเปียกลดลูกร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาทุกคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน สาม การป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ประเด็นที่สอง การจัดตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่ายปฐมภูมิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิ เอ็น พี ซี ยู โคกหินแห่ ท่าลาด นาบัวคำพสุข มีประชากรรวม หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีแพทย์และทีมสหวิชาชีพออกให้บริการทุกวันศุกร์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ข่าย โคกหินแห่ พบปัญหาแพทย์ลาออกและมีรพสตถ่ายโอนไปอบจสองแห่ง จึงทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียน เอ็น พี ซี ยู นาขามท่าลาดคำพสุข และมีการออกให้บริการโดยแพทย์และทีมสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลเรณูนคร มีการบริการการแพทย์ทางไกล หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง ประชากรที่มีหมอครบ สาม คน จำนวน สามพันสามสิบสี่ คน ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ประเด็นที่สาม สุขภาพกลุ่มวัยและการยกระดับบริการผู้สูงอายุ กลุ่มมารดาทารก มีหญิงตั้งครรภ์จำนวน สี่ ราย ฝากท้องก่อน สิบสอง สัปดาห์ และฝากครรภ์ครบ ห้า ครั้ง คิดเป็นร้อยละร้อย จำนวนเด็กเกิดมีชีพ สาม คน คลอดครบกำหนด และน้ำหนักแรกเกิดมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัม ร้อยละ หนึ่งร้อย เด็กปฐมวัย ศูนย์ถึงห้า ปีได้รับการตรวจพัฒนาการร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า สงสัยล่าช้า หนึ่ง ราย ร้อยละ สามจุดแปดสี่ และเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปีสูงดีสมส่วน ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดแปดห้า เด็ก สาม ปีปราศจากฟันผุร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้า ด้านสุขภาพจิต ได้มีการดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลเรณูนครเพื่อแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตายพร้อมกับการคัดกรอง สอง คิว โดยในการคัดกรองประชาชนที่มีกลุ่มเสี่ยง ยังไม่พบการฆ่าตัวตายสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนดำเนินการคัดกรองตามระดับ เอ ดี แอล พบติดสังคม สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน ติดบ้าน สิบแปด คน ติดเตียง ห้า คน คัดกรองความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะสมองเสื่อมและภาวะหกล้มพบว่ามีความผิดปกติ ห้า คน ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแล ยี่สิบสอง คน ได้รับการดูแลตาม care plan ร้อยละร้อย มีชมรมผู้สูงอายุที่ดำเนินการด้านสุขภาพ และมีระบบติดตามเยี่ยมบ้านประเมินผู้สูงอายุตามเกณฑ์ปีละหนึ่งครั้ง ประเด็นที่สี่ Digital Health การเข้าถึงระบบบริการสุขภาพแบบไร้รอยต่อ ผลการดำเนินงานการพิสูจน์ตัวตนผ่านระบบหมอพร้อม ดี ไอ ดี ของบุคลากรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าลาดร้อยละร้อย และในกลุ่มประชาชนผู้มารับบริการคิดเป็นร้อยละ สามสิบส สามจุดสี่สี่ ประเด็นที่ห้าลดป่วยลดตาย โรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองพบว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ได้ดำเนินการป้องกันคัดกรองเชิงรุกให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทุกหมู่บ้านและมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามอ สองส กลุ่มเสี่ยงเพื่อควบคุมระดับน้ำตาล ระดับความดันโลหิตและระดับไขมันในเลือดให้อยู่ในระดับปกติผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจึงได้จัดทำแผนโครงการและออกคัดกรองสุขภาพประจำปี ผลงานคัดกรอง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง พบผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่ สาม รายและพบผู้ป่วยความดันโลหิตรายใหม่ สี่ ราย มะเร็งปากมดลูกได้มีการคัดกรองสะสมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดสี่ศูนย์ ประเด็นการสร้างความมั่นคงทางสุขภาพในการให้บริการวัคซีนกลุ่ม หกศูนย์เจ็ด พบว่าให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็ม สาม ร้อยละ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า และในกลุ่มผู้สูงอายุร้อยละ สามสิบสองจุดห้าหนึ่ง ประเด็นที่หก Area โอ วี ซี ซี เอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ร่วมกับสครได้ตรวจกลุ่มเป้าหมายโดยการตรวจไข่พยาธิใบไม้ตับจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน พบไข่พยาธิใบไม้ตับจำนวน สี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดหก มีการรณรงค์ชาวท่าลาดหยุดเสี่ยงเลี่ยงปลาดิบพิชิตมะเร็งตับและใช้ข้อบังคับธรรมนูญสุขภาพประชาชนคนตำบลท่าลาดในการจัดการสิ่งแวดล้อมสิ่งปฏิกูลเพื่อลดการแพร่กระจายในสิ่งแวดล้อม ประเด็นที่เจ็ดนวัตกรรมทางสุขภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้นำนวัตกรรมมาใช้ในการดูแลแก้ไขปัญหาสุขภาพพื้นที่หลายอย่างและยังคงใช้ถึงปัจจุบันอันได้แก่ หนึ่ง นวัตกรรมเครื่องถ่ายภาพเท้าเบาหวานใช้ตรวจคัดกรองความผิดปกติแรงกดและลักษณะของเท้าที่ผิดปกติในผู้ป่วยเบาหวานปีละหนึ่งครั้งผู้ป่วยเบาหวานจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนได้รับการตรวจเท้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม สอง นวัตกรรมหม้อนึ่งลูกประคบสมุนไพรมือถือให้อาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุหรือ ซี จี แปด คนดูแลผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงตามแผนการดูแลรายบุคคลซึ่งผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและข้อได้รับการนวดและประคบด้วยหม้อนึ่งลูกประคบสมุนไพรจำนวน ยี่สิบห้า คน สามร้อยสามสิบห้า ครั้ง สาม นวัตกรรมเครื่องอูดลมควันต้านยุงให้นักรบยุงลายตำบลท่าลาดพ่นกำจัดยุงลายตัวแก่ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนโดยเน้นในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาตามแผนการรณรงค์พบว่ามีค่า เอช ไอ เฉลี่ย ห้าจุดห้า ซี ไอ เท่ากับ ศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไม่พบผู้ป่วยไข้เลือดออก การดำเนินงานวิจัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระหว่างการดำเนินงานได้แก่ หนึ่ง การพัฒนารูปแบบการป้องกันและควบคุมไข้เลือดออกในชุมชน บ่ให้เกิดบ่ให้กัด ร่วมกำจัดลูกน้ำยุงลาย ธงแดงแจ้งยุงหลาย นักรบยุงลายท่าลาดพิฆาตยุง วิจัยรูปแบบการดำเนินงานเบาหวานในชุมชน อาสาสมัครพิทักษ์เบาหวาน คลินิกเบาหวานสู่ชุมชน สาม วิจัยการใช้นวัตกรรมหม้อนึ่งลูกประคบสมุนไพรมือถือ ในการดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงโดย ซี จี